วันนี้ผมจะมาเล่น map ที่มีชื่อว่า Dropper map Dropper นั้นเคยเป็น map ที่ดังที่สุดในเกม Minecraft แล้วมันก็มีอายุมากกว่า สิบ กว่าปีแล้ว ใช่แล้วครับทุกคนผมได้กลับมาเล่น map ที่มีอายุมากกว่า สิบ กว่าปีแล้ว บอกได้เลยว่าโคตรโหดโคตรมัน ใครที่ยังไม่ได้กดไลค์กดติดตามก็อย่าลืมกดให้ด้วยนะ ไปรับชมคลิปกัน โอเคโอ้ยโย ผมอยู่ที่ไหนเนี่ยโอ้โหใช่แล้วเราอยู่ใน map Dropper คิดถึงตอนเด็กเลย เอาล่ะ ในวันนี้เราจะมาเล่น map Dropper แต่ผมไม่ได้เล่นใน หนึ่งจุดห้า ผมจะเล่นใน หนึ่งจุดยี่สิบ ผมก็ไม่รู้ว่าการทำแบบนี้เราจะเจอบั๊กไหมเออเดี๋ยวผมขอตั้งค่าอะไรให้เสร็จก่อนนะทุกคน เอาล่ะ ตั้งค่าเสร็จแล้วภาพก็จะดูแปลกๆนิดนึงนะ อุ้ยแล้วหมูอยู่ตรงนั้นได้ไง เอาล่ะ เลเวลแรก Madness ความบ้าคลั่งเหรอ เอาล่ะ เรามาลองดูกัน ยุ้ยมันมันมันคืออะไรอะแต่แต่ผมผมต้องลงตรงไหนอะตรงตรงไหนก็ได้ใช่ไหมเฮ้ยโอ้โอเค โอ้จำได้แล้วทุกๆด่านมันจะมีเพชรให้เราหนึ่งเม็ดนะ เราต้องหาแล้วเก็บมันมาให้ได้ ด่านแรกไม่มีปัญหาอะไรครับ ยังง่ายอยู่ ไปด่านที่สองกันเลย ด่านที่สองจะเป็นอะไรนะ คืออะไรอะ for การตกที่สูงเหรอ เอาล่ะ มาลองกันยุยโอ้ผมจำแบบนี้ได้ น้ำมันบั๊กใช่ไหมเราต้องลงตรงน้ำนั้นให้ได้ เฮ้ย แน่ไม่ไม่ยากไม่ยาก แล้วกล่องก็อยู่ตรงนี้พอดีเลย เยี่ยม เรามีเพชรสองอันแล้วนะ เอาล่ะ เราไปด่านต่อไปกัน ผมก็ไม่รู้ว่าใน map นี้มันจะมีเพชรกี่อันนะนะทุกคน ด่านที่สามตรงกลางคืออะไรอ่ะ โอ้โห โอ้ my god กระโดดอู้โคตรโคตรสวยเลยทุกคนดูข้างๆสิ เดี๋ยวน้ำอยู่ไหนอ่ะ โอเค ตรงกลาง นึกว่าจะตาย นี่ไงกล่องยงบนนี้ นี่ไงเพชร let's go ผมปรับเป็น peaceful ดีกว่า จะได้อาหารไม่ลด ด่านต่อไปคา ลดเหรอ เอ้ย เดี๋ยวโอ้เดี๋ยวอันอันไหนน้ำอ่ะด้านขวาด้านซ้าย ด้านโอ้ด้านซ้าย ใช่ โอ้ ด้านขวานั้นมันลดครับ เกือบตายแล้วไหมล่ะ เพชรอยู่ในบ้านนี้ไหมเออไม่น่ามี น่าจะอีกบ้านหนึ่งโอ้ย นี่ไง เราเก็บเพชรทุกแมปเลยเว้ย โคตรตึงอะครับพี่ ด่านต่อไป ด่านที่ห้า ไม่ เหมืองเหรอโอ้ใช่เหมืองโอ้น้ำอยู่ตรงนั้นพอดีเลย เดี๋ยวมันมันง่ายไปว่ะทุกคนทำไมผมเล่นอะไรผมก็เก่งไปหมดเลย <laughs> เพิ่งด่านห้าเองได้ใจแล้วเคกล่องอยู่ตรงนั้น เอ็ม แอล จี easy ได้เพชรมาทุกแมปเลย ถ้าคุณกดไลค์ภาพจะสวยขึ้นหยอกหยอกหยอกไม่มีนะไม่มี ด่านที่หก curtain เป็นม่าน โอเค let's go guys เอาล่ะอู้ wait what เอามันมันบั๊กแน่เลย <laughs> ไม่น่าเล่นใน หนึ่งจุดยี่สิบ เลยทุกคน มันไม่เหมือนม่านนั้นทำไมมันดูเหมือนตู้เย็นจังเลย ใช่ไหม ทุกคนคิดเหมือนผมไหม หรือผมคิดไปเองวะ โอเค ทางลงตรงนี้นะโอ้ย map ใหญ่เลย นี่มันของใจแอนไปหมด เราต้องหาเพชรให้เจอ ทุกคนผมคิดว่ามันน่าจะอยู่ในนั้นนะ ถ้าผมจำไม่ผิด
ใช่แน่เลย เพราะว่าผมเล่นมาสิบกว่าปี ใช่ หมายหมายถึงสิบปีที่แล้ว
Let's go ครับทุกคนได้มาหกเพชร เอาล่ะ มุ่งหน้าสู่ด่านต่อไป แต่ผมก็ยังคิดอยู่ว่ามันก็คือตู้เย็น มันไม่ใช่ม่าน
ที พี ด่านต่อไป Some hole are closed
มันคือผมต้องจำใช่ไหมเนี่ย แล้ววงกลมกับกลางกระบาดมันอันไหนมันเราต้องเข้าอ่ะ
ไม่รู้แหละทุกคนไม่จำแล้ว let's go เอาอันแรกก่อน
โอ้ไม่ใช่ แล้วมันคืออันไหนครับเพ่เนี่ยลองใหม่ดูสิรูนี้บ้าง นี่ ไม่ใช่ ไม่เป็นไรครับทุกคนผมมีเทคนิคแล้ว ผมเห็นน้ำข้างล่างนั้น <laughs> มันแบบมันบั๊กอะผมเล่นในเวอร์ชันใหม่เลยมันเป็นแบบนี้มั้ง ไม่รู้สิ
ด่านต่อไปน่าจะตื่นเต้นน่าดู เอาล่ะเก็บเพชรไว้แล้วกัน ด่านต่อไปด่าน
อะไรอ่ะโถส้วม
Oh my god พักเบรกโฆษณาคลิปนี้ sponsor โดย
ตัวผมเองอย่าลืมกดไลค์กด sub ให้ด้วย
โอเค ตรงนั้นเองกระโดดเลยนะชึบสามร้อยหกสิบองศา no scope เดียวมันมีเรือ ไม่ อย่า โอเค รอด นึกว่าจะตาย
อืมเหม็นมากแหวะกลิ่นแบบทะลุจอเลย เพชร อ๋อ นี่ไงอยู่ข้างหลังส้วมนี้เลย โอเค นี่มัน toilet
Skibidi dop dop yes yes
เราไปกันต่อเลยครับทุกคน โอ้ เพชรมีเจ็ดด่านแล้ว ผมคิดว่าผมน่าจะเก็บหมดนะทุกด่าน เอาล่ะ ด่านต่อไปคืออะไร เลเวลเก้าหรอโอ้ <laughs> เดี๋ยวเฮ้ยผมผมเพิ่งรู้นะเนี่ย มันแก้ในป้ายได้ด้วยผมเพิ่งรู้จริงๆ แล้วในกล่องนี้ อู้แอปเปิลทองเต็มเลย เอาล่ะ let's go เดี๋ยวอะไรอ่ะ try to land on the V ให้ลงไปที่ใยแมงมุมเหรอ งั้นผมลงตรงนี้ก่อนแล้วกัน เอาล่ะฮึบยา โอเค รอด ทุกคนดูเหมือนกด shift มันจะลงเร็วกว่านะ <laughs>
นี่เทคนิคกด shift
สุดยอด ข้างล่างนั้น โอเค สบายสบายไม่ไม่ตายใช่ไหมโอเคทำไมมันง่ายอย่างนี้อ่าลงไปทีละขั้น โอเค น่าจะง่ายอยู่แหละ เรามีแอปเปิลทองอยู่แล้วนี่ ลงไปอย่างอู้โอ้โห เกือบนึกว่าตาย เอาละลงไป ลงไปอีก อีกขั้นหนึ่ง กินรัวๆ ลงไป แล้วก็ถึงแล้ว <laughs> ทำไม map มันดูเท่จัง ผมหวังว่ากล่องไม่น่าอยู่ตรงน้ำนั้นนะ เรามาหาเพชรกันดีกว่า อู้นี่ไงกล่อง ใช่ไหม ใช่เพชร ทุกคนผมพลาดไปด่านหนึ่งด่านที่มันเป็นลาวา ผมลืมเก็บเพชร ใช่ เพราะว่ามันบั๊กเอ้ย ไม่เกี่ยวนี่หว่า แต่ผมพลาดไปแล้ว โอเค ด่านที่สิบแล้วเอิมขอเก็บของก่อน เลเวลสิบเรียว รถไฟ ไม่สนนะผมไปเลย อุ้ย เดี๋ยวผมผมต้องลงไหนอะเข้าเข้าเข้าข้างในก็ได้วะ ผมว่ามันบั๊กแน่เลยอ่ะ <laughs> ไม่น่ามาเล่นเลยเนาะ หนึ่งจุดยี่สิบ ตอนนี้ผมกำลัง อ๋อ นี่ไง เพชร จะบอกว่ากำลังหาเพชรอยู่ แล้ว แล้วนั่นอะไรอ่ะ อ๋อ ไม่ใช่อะไร <laughs> โอ้ย ปวดตา ถูตาแป๊บนึง เอาล่ะ เรามาต่อกันเลย อู้ เรามีเพชรเก้าอันแล้ว โอ้ย เสีย เสียดายด่านนะน่ะ ไม่ ไม่งั้นเรามีสิบอันแล้ว ด่านที่สิบเอ็ดนรกเหรอ มันจะเป็นยังไง โอ้โอ้ โอเค อันนี้น่าจะง่ายอยู่ อย่าตาย ผมไม่อยากตาย โอเค เออ ผมนี่เล่นเก่งนะเนี่ย ไม่ตายสักรอบเลย แล้วไอ้ด้านขวาเลขห้าคืออะไรอะดำน้ำโผล่มาตรงนี้ แล้วเจอกล่องไง เยี่ยม เพชรสิบก้อนแล้ว ไปกันต่อเลย ชัยชนะเหลืออีกไม่ไกล ด่านที่สิบสอง เดด <coughs> เขาเรียกว่าเสียงลงหรือเสียงหายเนี่ย ต้องผ่าน ต้องลงไปตรงนั้นใช่ไหม เรา แล้ว แล้วลองไปทีละขั้นได้ไหม <laughs> เรา ทำไมผมรู้สึกเหมือนผมโกงอยู่เลย ไม่เอา ไม่เอานะ ไม่ทำนะ งั้นโดดลงไปเลยตรงนี้ โอเค ไม่ ไม่น่ายาก ตรงนั้นมีน้ำ เย้ กล่องเต็มเลย นี่ไงเพชร โว้ skeleton ยักษ์ โครงกระดูก นี่เราต้องขึ้นบันไดลิงนี้ไปถึงขนาดนั้นเลยเหรอ นี่ไง ที พี อุ้ย ที พี ก็ได้แล้วนี่ โอ้ เดี๋ยวผมปรับให้มันสวยขึ้นแป๊บนึง โอเค โห มัน มันสุดยอดนะ สิบปีที่แล้วสร้างได้แบบเนี้ย มันเยี่ยมจริงๆ ไปกันต่อครับผม อุ้ย นี่อะไรอ่ะ ภาพลวงตาอย่างนั้นเหรอ ผมดูไม่เป็นอ่ะ มันตรงกลางนั้นแน่เลย ใช่ไหม เขาดูตรงกลางนั้นน่าจะใช่นะ อุ้ย ผมเพิ่งสังเกตนะเนี่ย glowstone มันต่อกันด้วยอ่ะ ต่อไปยังข้างหน้าเลย เอาละ ด่านต่อไปเดี๋ยวเราเก็บเพชรดีไหม แล้วน้ำมันเอาไว้ทำอะไรอ่ะ ด่านที่สิบสาม bathroom อุ้ย ตกใจ โอเค ขึ้นไป ขึ้นมาแล้วเจอ pumpkin แล้วเขาบอกว่าให้ตามฟักทองไปด้วยนะ เอาล่ะ ข้างหน้านั้นมีพอดีเลย งั้นเราต้องตามไปแล้วแหละ เฮ้ย โอเค รอด ขึ้นไปเราต้องตาม pumpkin ไปนะ อู้ map ใหญ่มาก แล้วต้องไปข้างหน้านั้นต่อ เราต้องขึ้นไปก่อน following the pumpkin อุ้ย ขึ้นมาตรงนี้อะไรอะ ทำไม pumpkin มันสว่าง มันคือจุด save มีเตียงให้ด้วย เผื่อเรา save ไม่ได้แล้วมั้ง ตาม เอ่อ ฟักทองไปต่อเลย ติดใยช่วยผมด้วย ผมว่าไอ้นั่นจะมีอะไรสักอย่างหนึ่งแน่ เออจะมีของให้ loot หรือว่าอาจจะเป็นเพชรก็ได้ เออตรงนี้ไม่มีอะไรเราไปกันต่อเลยดีกว่า เลี้ยวด้านขวาเจอฟักทองน่าจะสุดแล้วนะ ถ้าลงไปข้างล่าง ลงไป let's go ติดใยอีกแล้ว ที่เหลือก็ลงไปข้างล่างนั้น เอาละ double jump ไปชึบ โอเครอด ลงอย่างสวยงามอุ้ยมีใยนี่หว่า นั่นไงกล่องทุกคน ผมคิดถูกว่ามันคือเพชร เก็บมาเลยเพชรสิบสองอันแล้ว เย้หืมเห็นกราฟแล้วรู้สึกเครียด ทุกคนอาจจะไม่รู้ประวัติผมมากนะ แต่ว่าถ้าอยากรู้ก็เดี๋ยวผมทำคลิปให้นะ ว่าแบบผมทำ YouTube ได้ยังไง จริงๆแล้วผมทำ YouTube แค่ เจ็ดแปด เดือนเองนะ ยังไม่ถึงปีเลย แล้วนี่คือภาพลวงตา
โอเค มันดูยังไงอะดูไม่เป็น ไปต่อกันเลยครับ ไม่อยากอยู่แล้วด่าน สิบสี่ colors ว้าวหือลงลงไปเลยดีไหมเอาเลยดีไหมโอเคงั้นผมกระโดดได้อุ๊บ เวียนหัวโว้ยช่วยผมด้วย <laughs> โปรดติดตามตอนต่อไป